สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ เดี๋ยวมันจะมาลองน้องมะนาวหน่อย เป็นยังไงโอ้คงว่าเสียภาพ การ ฮะ ไหนลองหน่อยสิ โอ้
อยากได้ไหม
โอ้
อยากได้สักคันไหม
ตะตุง ตะคันไป
ตัวมอมแมมไง
โอ้สุดยอดเลยวะ ต้นเขาไหม ขับนิ่มเกิน โอ้ ไหน อู้ <laughs> โอ้ ว่ารถเขาทำไมนิ่มเถอะวะ ไอ้เปิดประตูไม่ได้ <laughs> อ๋อเปิดได้แล้ว อู้ ฮะ
เนี่ยขับรถแบบภาคเนี่ยดูอ่ะคนมาดูอ่ะล้างรถเขากลับบ้านอ่ะ
อ่ะ สุดยอดเลยเนาะ
รถเขานี่เอี่ยมเลยนะ
อืม
เนี่ย ดูอ่ะ
เยี่ยมไหมดูอ่ะ
เอี่ยมเลยเนี่ยดูบังกงบังปูนอ่ะ ไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ สุดยอดเลยวะ เดี๋ยวรอจานปอนครับ อู้รถเขามันสะอาดชิบหายเลยวะเสียภาควะ กลับบ้านไปหนึ่งวันครับ ไปปิดประตูเขาก่อน กลับบ้านไปวันหนึ่งนี้รถสะอาดเอี่ยมอ่อง เอี่ยมอ่องเลยนะทุกคน กลับบ้านไปล้างรถหรือเปล่า ไม่รู้นะ ชอบมาก จัดไปจัดสักคันไปตะตุงไป เอาแต่เช้าเลยครับพี่น้อง
อ่ะแซมถอยเร็ว
เอาใส่เลยวะ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวเราจะถอยหน่อย โอ้ อือ ใครว่าขายยุ่นมองไม่ง่ายครับทุกคน นี่ว่ามองง่ายอ่ะแค่มองเนี่ย เห็นหมดเลยเนี่ย ยุ่นมองยากยุ่นมองยากกระจกมันยาวมองง่ายจนนะ ทุกคน สุดยอดเลยวะนุ่นเสียภาค เห็นไหม นี่นะครับดูแลรถดีจัด ชอบมากเลยอ่ะ เอนี่เย็นฉ่ำ <laughs> มาแล้วมาแล้ว สภาเขาเปิดสวิตช์เตรยังไงวะ ไหนมากดสามชาติดูหน่อย ไหนเปิดเปิดเตรยังไงนี่ ฮะ มันเปิดเตรให้ดูหน่อยวะเขาเปิดยังไงนี่
เปิดอะไร
เปิดเตรเปิดเตร
เอ้ยวางนี่
ไหน อ่าอันไหนสเต็ปไหนนี่
อันนั้นปิดคืนเปิดคืน
ไหนเปิดไหนเปิดนี่นะ
เออเปิดสวิตช์กัน
แล้วก็กดนี่นะ
เออ
โอ้ มันเลื่อนได้อะอันนี้เลื่อน step ศูนย์ step หนึ่ง step สอง อ่ะเท่ว่ะ <laughs> ชอบชอบชอบ ได้มาเล่นรถเขาก็ดีใจแล้ว รู้ยังที่ไหนนี่
อ่าแล้วก็ว่าไปเทตรงไหน พ้นเลยค่ายมวยไปหน่อย
เออก็ตรงนั้นมันเหลือประมาณสี่เที่ยวมั้ง
ตรงไหน
เตลิดค่ายมวยไปอ่ะ
ไหนตรงที่เราเทเมื่อวานนะ
ใช่ไหม
ป่านนะนะ
เออ ไม่ใช่ไอ้ก่อนถึงไปเดี๋ยวไปด้วย เฮ้ยเขาดันปะวะดันเลยเนาะ เออ <laughs> ไปไปไป ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ